เชื่อว่าหลายคนนะคะต่างตั้งตารอการกลับมาของออสการ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และปีนี้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ละรางวัลเรียกว่าไม่ผิดคาดกันเลยทีเดียวค่ะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวแพลจะพามา recap ให้ฟังกันค่ะ ช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ที่คนรักภาพยนตร์ทั่วโลกต่างรอคอยสำหรับงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบหก จัดขึ้นที่โรงภาพยนตร์ดอลบี้เธียเตอร์ฮอลลีวูดประเทศสหรัฐอเมริกาตามเวลาประเทศไทยในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานั้น รางวัลแต่ละสาขาเรียกได้ว่าเป็นไปตามคาด วันนี้ recap คมบันเทิงจะพามาดูตัวเต็งว่าใครได้รับรางวัลอะไรบ้าง เริ่มที่ภาพยนตร์ Oppenheimer คว้าไปถึง เจ็ด รางวัล ไม่ว่าจะเป็น CillianMurfey คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งนี่ถือว่าเป็นรางวัลที่ สาม ในปีนี้ที่คิลเลียนสามารถคว้านักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาครอบครองตามมาด้วยที่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์คว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม และที่แน่นอนคือคริสโตเฟอร์ โนแลนคว้ารางวัลสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยม นอกจากนี้แล้ว Oppenheimer ยังคว้ารางวัลสาขาลำดับภาพยอดเยี่ยม สาขาถ่ายภาพยอดเยี่ยม สาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นเอง อีกหนึ่งภาพยนตร์ตัวเต็งที่ตีคู่กันมาเลยอย่าง Poor Things คว้าไปถึง สี่ รางวัลด้วยกันได้แก่ EmmaStone ที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ซึ่งเอมม่านับได้ว่าเป็นนักแสดงหญิงคนแรกที่คว้ารางวัลนี้ถึง สอง ครั้งก่อนอายุ สามสิบห้า ปี โดยเรื่องก่อนหน้านี้คือ La La Land สำหรับ Poor Things ยังคว้ารางวัล สาขาออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม และสาขาแต่งหน้าและทำผมยอดเยี่ยม ส่วนรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนั้นเป็นของดาวินจอห์นแลนดอฟจากเรื่อง The Holdovers สำหรับภาพยนตร์ที่หลายคนต่างจับตามองนั้น ไม่ว่าจะเป็น Anatomy of a Fall คว้ารางวัลสาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม และเรื่องบาร์บี้คว้ารางวัลสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ด้วยบทเพลง What Was I Made For โดยศิลปินที่ร้องนั้นคือ Billie Eilish และโปรดิวเซอร์คือ Finneas O'Connell นอกจากนี้แล้วสีสันที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกลายเป็นไวรัลดังสนั่นโซเชียลสำหรับโมเมนต์ที่จอห์นซีนานักมวยปล้ำชื่อดังได้เดินออกมาบนเวทีด้วยร่างกึ่งเปลือยเพื่อประกาศรางวัล costume ยอดเยี่ยม และการแสดงโชว์ของไรอัน สกอตลิงผู้เข้าชิงในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากเรื่องบาร์บี้ได้มาร้องเพลง I'm Just Ken ทั้งหมดนี้นะคะคือผู้ที่ได้รับรางวัลออสการ์อย่างที่บอกไปโหแต่ละคนไม่หลุดโผเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงคนที่มาสร้างสีสัน ปีนี้ตื่นตาไม่ใช่น้อยหลังจากนี้แพลจะพามา recap อะไรอย่าลืมติดตามกันที่ recap คมชัดลึกบันเทิงค่ะ